ราศีธนูทุกท่านวันนี้กระผมเองก็ขอต้อนรับ กลับเข้าสู่ในช่องของเราในวันนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีที่ท่านเข้ามารับฟังกับช่องของเราในวันนี้คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาชี้แนะแนวทาง ให้ความสว่างไสวกับชาวราศีธนู ให้ได้รับรู้ไว้ว่าในช่วงต่อไปนี้ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อจากนี้ไปก็รู้สึกว่าดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีซึ่งจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของ วันที่ 9 เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีธนูทุกท่าน ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านก็จะโดดเด่นมองเห็นได้ชัดในเรื่องของการงานและสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของการทำมาหากินท่านจะมีโอกาสที่ดีในช่วงต่อไปนี้ไม่เหมือนในครั้งก่อนในครั้งก่อนนั้นที่ผ่านมานั้นก็รู้สึกว่าท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในช่วงก่อนนั้นชาวราศีธนูไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ไม่ได้ดิบได้ดีทำไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำไปก็ ไม่มีใครเห็นหรือว่าไม่มีใครรู้บางทีบางครั้งเราทำดีแทบตาย ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ดีอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่า ดวงชะตาของเรานั้นแย่ แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูทุกท่าน จะได้พบกับความสุขความเจริญเหมือนกับเกิดใหม่ในช่วงของวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมนี้ดวงของท่านจะรุ่งโรจน์ชัชวาลจะทำอะไรก็จะมีจุดเด่นจะมีคนนิยมยกย่อง ตัวของท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากชาวราศีธนู จะประกอบอาชีพอะไรในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีเป็นจุดที่มีคนนับหน้าถือตา จะไปทางเหนือทางใต้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นมีเสน่ห์ในตัวเองจะมีคนนับหน้าถือตามีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังถ้าหากว่าเรา ไปทำเกี่ยวกับ รับราชการหรือว่าไปทำกับรับจ้างในช่วงนั้นก็จะมีงานที่ดีจะมีบริวารอีกถ้าหากว่าเราทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็จะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลัง จะทำอะไรก็มีเจ้านายคอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานชาวราศีธนูจะทำอะไรก็จะได้ในช่วงนั้นบางท่านบางรายอาจจะไปประกอบกิจการที่เรียกว่าเป็นส่วนตัวหรือว่าเปิดกิจการค้าขายหรือว่าไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ผลกำไรที่ดีงามก็ถือว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อมาภายในช่วงของวันที่13 กรกฎาคมนี้ดาวอังคารก็จะเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้ก็จะมีทั้งสิ่งที่ต้องระวังและสิ่งที่สมหวังอีกต่างหาก สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้างในช่วงของการงานถ้าหากว่าท่านทำงาน นอกสถานที่อาจจะต้องไปกลับหรือว่าไปค้างคืนค้างแรมอันนี้ท่านก็จะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าท่านจะต้องเดินทางออกนอกสถานที่สิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือการสัญจรไปมาการคบค้าสมาคมการสังสรรค์อีกต่างหากหรือว่าการเข้าสู่สังคมอันนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจา ชาวราศีธนูในช่วงที่ออกไปทำงานนอกสถานที่นี้ ในเรื่องการพูดการจานั้นให้ชาวราศีธนูจะพูดอะไรนั้นก็ต้องใจเย็นๆต้องคิดก่อนที่เราจะพูดถ้าหากว่าพูดไปแล้วคำพูดนั้นอาจจะมาเป็นนายตัวเราก็เป็นไปได้ จะพูดจะจาอะไรต้องกลึกกรองให้ดีในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านไปติดต่อในเรื่องการงาน ในเรื่องการเซ็นเอกสารมีเอกสารที่จะต้องเซ็น อันนี้ให้ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นลงไป ถ้าหากว่าเราไม่ได้ตรวจดูเราเซ็นมั่วๆหรือว่าเซ็นไปอาจจะมีการผิดหวังได้หรือว่าจะมีการที่เรียกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะย้อนเข้ามาหาตัวเราอาจจะเราเดือดร้อนก่อนที่เราจะเซ็นเราตรวจดูซะก่อนก็จะไม่มีอะไรในเรื่องของการเซ็นเอกสารในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าท่านเคยมีประสบการณ์อยู่แล้ว ในเรื่องการงานนั้นชาวราศีธนูก็นับว่าเก่งท่านเป็นคนที่มีไหวมีพริบจะทำอะไรก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ท่านทำงานท่านก็ทำด้วยใจจริง ท่านชอบทำงานสิ่งไหนท่านก็มุ่งมนะเรียกว่าความพยายามเป็นเลิศชาวราศีธนูนั้นมีความสำเร็จอีกต่างหากท่านตั้งใจจะทำอะไรท่านก็ต้องทำให้ได้ท่านเป็นคนซื่อตรง ไอ้เรื่องคดโกงนั้นไม่มีรับรองชาวราศีธนูท่านเป็นคนดีมีน้ำใจเมตตาอีกต่างหาก ก็ถือว่าชาวราศีธนู จะอยู่ในจุดที่ดีในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนูในช่วงของวันที่13ที่ดาวพระอังคารนั้นเข้าไปสู่ในราศีพฤษภ ชาวราศีธนูจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้นก็จะเป็นเงินเป็นทองถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาหรือว่าเป็นลูกจ้างเขาท่านก็จะได้งานที่ดีจะมีเจ้านายรักใคร่และนิยมชมชอบ ในด้านผลงานของเราอีกต่างหากถ้าหากว่าเราเป็นพวกนักแสดง หรือว่าเป็นศิลปิน ในช่วงนั้นก็จะมีชื่อเสียงจะมีคนนิยมยกย่องนะ ถ้าหากว่าเราเป็นนักร้องหรือว่านักลำก็จะมีชื่อเสียงอีกต่างหากก็ถือว่า ชาวราศีธนูท่านจะเป็นคนรวยอยู่เสมอในช่วงนี้ ชาวราศีธนูก็ถือว่าจะทำอะไรในเรื่องการงานการเงินก็จะมีความประเสริฐเลิศล้ำ จะทำอะไรก็มีผลสำเร็จทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของโชคลาภชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็มีบ้าง ก็ขอให้ท่านได้ ทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีกำลังและก็จะมีแรงศรัทธาอีกมากมายบุญกุศลเก่านั้นก็จะหนุนพา นำให้ชาวราศีธนูนั้นได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำบุญทำทานก็เหมือนกับเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกชาวราศีธนูไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเค เป็นสิ่งที่ดีทางนั้น ชาวราศีธนูถ้าหากว่าท่าน จะมีรักในช่วงนี้ก็ถือว่า จะเป็นรักที่ดี จะมีคนนิยมยกย่องท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านไปเจอผู้หญิงหรือว่าเจอเพศตรงข้ามอันนี้ก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ของท่านก็เป็นไปได้บางคู่บางรายที่เคยคบค้าสมาคมกันมานานในช่วงนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะได้มีการแต่งงานกันก็ได้อาจจะมีการ ร่วมหัวลงเรือลำเดียวกัน หรือว่าเป็นทองแผ่นเดียวกันก็ได้ก็ถือว่าชาวราศีธนูอยู่ในจุดยืนที่ดีในด้านความรักทุกสิ่งทุกอย่างก็จะโอเคถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว สำหรับครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขอีกต่างหากท่านจะมีความสุขหรือว่าจะมีความรักที่ยั่งยืนอาจจะมีบุตรหรือว่ามีธิดาเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้การทำมาหากินก็รู้สึกว่าคล่องตัว ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้นบางท่านก็ชอบในด้านการค้าขายท่านก็จะได้ขยายกิจการจากร้านเล็กๆให้ไปเป็นร้านใหญ่ก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนู ท่านไม่ฝืดเคืองอะไรจะทำอะไรก็ราบรื่น จะมีโชคมีลาภจะมีความเจริญรุ่งเรืองอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่มีวาสนาดวงชะตาฟ้าเปิดถ้าหากว่าในช่วงนี้ท่านจะไปเหนือล่องใต้ จะใช้รถใช้ราอันนี้ให้ท่านระวังอยู่บ้าง อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการ ที่เรียกว่าเราขับรถขับราต้องหาเวลาพักผ่อนให้ดีให้ร่างกายเราพร้อม เราถึงจะขับมิฉะนั้นอาจจะมีการง่วงหรือว่า ง่วงเหงาหานอนจะทำให้การขับรถนั้นเพลียเกิดอาการวูบได้ถ้าหากว่าท่านพักผ่อน ไม่เพียงพอถ้าหากว่าท่านพักผ่อนเพียงพอ ความที่เรียกว่าเราไปเหนือไปใต้ก็จะปลอดภัยอยู่เสมอชาวราศีธนูก็อย่าทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทถ้าหากว่าเราไม่ประมาทก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่ ใจบุญสุนทานอีกต่างหากชอบช่วยเหลือสังคมใครมาขอแรงหรือว่าขอมาพึ่งใบบุญอันนี้ชาวราศีธนูก็ เต็มใจรับอยู่เสมอก็ขอให้ชาวราศีธนูจงอยู่เย็นเป็นสุขไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบทำได้เลยจะเป็นผลสำเร็จทางนั้น ในเรื่องของสุขภาพหรือว่าพรานามัยในช่วงนี้ชาวราศีธนู ก็ไม่มีอะไรมากอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องนิดๆหน่อยๆเป็นไข้ อาจจะแพ้อากาศอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมดาบางคนบางครั้งนั้นที่มี โรคประจำตัวในช่วงนี้ก็จะ ต้องไปพบหมอกันบ่อยครั้งหน่อยถ้าหากว่าท่านสูงอายุก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องโรคประจำตัวอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้สรุปโดยภาพรวม ชาวราศีธนูนั้นท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินหรือว่าโชคลาภความรัก อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นตามที่ผมได้กล่าวมาที่ให้ท่านได้รับฟังการรับฟังคลิปของเรานั้นก็ ฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง การทำนายดูดวงนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังก็แล้วกันเพราะเราการทำนายดูดวงนี้เราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนาย เป็นรายบุคคลอันนี้ก็ต้องขอบอกย้ำไว้อีกทีอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ใช้ความ พิจารณาดูก็แล้วกันถ้าหากว่าดีก็กดติดตามไว้ถ้าหากว่าไม่ดีก็ปล่อยให้ผ่านเลยไปก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาของท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราจนจบก็ขอให้ทุกท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีธนูนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี